ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุ เต ภะวัตวันตะรา
ร่อน
เห็นไหมเห็นไหม
เพื่อร่อนให้มันไม่เป็นก้อน
หนูเห็นไหมเขาจะเขียนว่า
แล้วเขาก็จะใช้ท่อดูดไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นคือฝั่งอะไรผสม
2100อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็กรอก
อันนี้เป็นแค่กอง
ก็จะ
ข้างหลังมันเป็นเป็ด
ต่อไปเราก็จะพาไปดู มะม่วงแต่ว่าไม่รู้ว่ามีลูกหรือเปล่า
มีลูก
ใน
จะหาก่อน
โมมี่ดอกมีแต่
แล้วนี่มันคือ
ตำลึง ตำลึงอะ ซอล้อ ใส่ระบักม่วงบาทนี้ ไม่อยากหาบักม่วงแต่ว่าบ่มีบักม่วง
แต่มีเป็ดอยู่ตรงนู้น
อันนี้คือปลาลา
ยืนนี่ยืนนี่ยืนก่อน
หลังจากที่เราดูมะม่วงเสร็จแล้วก็ไม่มีลูกมะม่วงให้เรา แล้วเราก็จะมาดูเป็ด2ตัว3ตัว4ตัว
เป็ดไปไหนไม่รู้ มาถ้าหมูก็ถ่ายรูปให้ ยืนเอาเป็ดเอาเป็ด
ยิงกับเป็ด
เออถ่ายกับเป็ดนะ
อยู่บ้านเยอะมากให้มาถ่ายกับเป็ด
เออ
หมดแล้ว
ข้าวจริงอะ
ขาวมากแล้วก็โดนแดดแล้วก็เราก็จะขาวกว่าเดิม เพราะว่าเราก็ใส่เสื้อขาวตอนแรกมาแบบ เข้าใน <laughs> ตอนนี้ออกมาแล้ว นี่ก็จะเป็นส่วนของข้างล่างก็จะมีโรงเรือน เมลอน ที่มีงานที่สองอะไรอ่ะ ก็น่าจะเป็นเมลอนแล้วก็มะเขือเทศ ข้างบนก็จะเป็น โกดังเก็บปุ๋ย อุ้ยเปิดพัดลมให้แล้วหนึ่ง
ไปขนุนเขากินข้าวกันแล้ว
เอา เสร็จแล้ว โอ้ย ทรงผมแล้ว พี่ฝ้ายขึ้นไปแล้ว เอา อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นเมลอน เมลอน เมลอนนะจ๊ะ จบแล้ว ก็จะมี1 2แล้วก็3อันนั้นน่าจะเป็นเลี้ยง กบหรือเปล่า
เนี่ย
เอาอันนั้นพี่เออันนั้นเลี้ยง
ตอนนั้นเขาเลี้ยงกบกับปลาตั้งแต่ตัวไม่เหลือแค่นี้แล้ว
อ๋อ อันนี้กบอบ
กบใบไม้เหรอ เอากบหน่อย นี่อ๋อมันไม่
เอา
มิ้งนะ ใช่ นี่ถือว่าตัวใหญ่นะ พี่เอ๋เคยจับไหม โอ้นี่ไม่ชอบกิน ไม่เคยจับไหม
บรรยากาศโรงงานอยุธยา บรรยากาศดีมากเลย ร้อนดี
โอ้ให้เลยค่ะ
ตอนนี้ก็จะเป็น
แล้วเราหิว
โกดังเก็บปุ๋ย อันนี้คือฝั่งนี้ วัตถุดิบ เราก็มองไปรอบๆมองไปรอบๆ